สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับป้าหนุ่ยแล้วนะคะเด็กๆคะกับวิชาภาษาไทยค่ะ เราได้เรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือ กอถึงฮอกันแล้วนะคะเด็กๆคะแต่วันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด็กๆจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสระด้วยสระผสมกับพยัญชนะ ว่าคำอ่านเป็นยังไงนะคะเด็กๆคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆคะร้องเพลงเกี่ยวกับสระค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะเด็กทุกคนยืนขึ้นค่ะร้องเพลงไปกับป้านูนะคะ หนึ่งสองสามต่อไปนะคะอ่านี่คือสระอะ นี่คือสระอะและเรามาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ อะอาอะอาอะอา อะนั่นเป็นเสียงสั้น อานั่นเป็นเสียงยาวหนูหนู รู้หรือเปล่า อะและอานั้นอยู่ข้างข้าง อะและอานั้นอยู่ข้างข้างอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเอาใหม่ค่ะ อะอาอะอาอะอา อะนั่นเป็นเสียงสั้น อานั่นเป็นเสียงยาวหนูหนู รู้หรือเปล่า อะและอานั้นอยู่ข้างข้างอะและอานั้นอยู่ข้างข้างอ่าเด็กจำได้ยังคะสระอะอยู่ตรงไหนเอ่ยสระอะกับสระอาอยู่ตรงไหนคะเด็กๆอยู่ข้างๆนะคะอยู่ข้างๆตัวพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนตัวกอไก่ถึงตัวฮอนกฮูกกันนะคะเด็กๆคะ เริ่มค่ะ กอ ขอ ขอ คอ เด็กอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ คอ คอ งอ จอ ชอ ชอ ซอ ชอ ยอ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆนะคะอย่าลืมนะคะดอ ตอ ถอ ทอ ตัวต่อไปนะคะ ทอ นอ ดอ เด็กๆอย่าลืมอ่านไปพร้อมบ้านนูนะคะตอ ถอ ทอ ทอ นอ บอ ปอ ผอ ฝอ ไปค่ะพอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ ฮอ อ่ะเราอ่านครบไปแล้วนะคะสี่สิบสี่ตัวพยัญชนะนะคะเด็กๆรู้จักสี่สิบสี่ตัวพยัญชนะ แล้วก็รู้จักชื่อเล่นของเขาแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะมาผสมสระกันดูสิคะว่าเด็กๆอ่านได้ไหมเอ่ยอ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอานะคะเด็กๆคะ สระอาเมื่อกี้เราร้องเพลงไปแล้วสระอานั้นอยู่ตรงไหนเอ่ย สระอานั้นอยู่ ข้างๆตัวพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆคะตัวพยัญชนะต้นคือตัวพยัญชนะตัวแรกนะคะตัวพยัญชนะตัวแรกที่เราจะอ่านมาผสมกับสระนะคะเช่นนะคะ ตัวอะไรคะตัวปอ นะคะแล้วก็ต้องอ่านว่าสระอา ปอ อา ปา นะคะอ่านใหม่อีกครั้งนะคะปอ อา นะคะอ่านว่า ปา ปออาปา ปานี้เรามีรูปประกอบนะคะปาคือปลาเป้าหรือปลาของเด็กๆนะคะเด็กๆดูนะอ่านอ่านว่าปออาปา อีกเอาอีกคำหนึ่งนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวกอใช่ไหมคะเด็กๆคะ ผสมกับสระ อา อ่านว่า กอ อากา อีกครั้งนะคะเด็กๆกอ อากา เดี๋ยวป้าหนูมีภาพประกอบนะคะเด็กๆคะ อ่านพร้อมๆนะคะ อ่านได้ไหมเอ่ยกอ อากา อีกครั้งนะคะเด็กๆปอ อา ปา อ่านได้ไหมคะ ปอ อา ปา อีกคำนึงค่ะ กอ อากา กอ อากา เด็กๆอ่านตัวพยัญชนะผสมกับสระนะคะฝึกอ่านวันนี้คุณครูฝากไปอ่านให้เด็กๆอ่านสองคำนะคะสระอาสระอาเด็กๆก็จำได้แล้วนะคะว่าอยู่ข้างๆตัวพยัญชนะต้นตัวพยัญชนะต้นคือตัว พยัญชนะตัวแรกที่จะอ่านและมาผสมกับสระนะคะเด็กๆจำได้นะคะ เหมือนกับว่ากอ อา อ่านว่ากออากาอ่าเด็กๆต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เด็กๆคะ คุณครูฝากไว้สองคำนะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ ท่องตัวกอถึงตัวงอนกฮูกได้แล้ว แล้วก็น้องก็มาฝึกอ่านคำที่ผสมสระนะคะ คุณครูฝากไว้สองคำนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันนะคะ วันนี้เราจะเขียนตัวซอโซ่กับตัวขอขวดกันค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนกันนะคะ เขียนขอขวด หรือว่าตัวขอ ตัวพยัญชนะทุกตัวเด็กๆอย่าลืมนะคะ เราต้องม้วนหัวก่อนนะคะ ขอขวดหัวหยักๆอ่า เราเริ่มนับช่องนะคะ เหมือนคลิปที่ผ่านมาทุกทุกทุกแบบเลยค่ะ แบบฝึกเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆคะ หนึ่งช่องสองช่อง ช่องที่สามน้องก็เริ่มเขียนเลยค่ะ เราต้องเริ่มม้วนหัวก่อนนะคะ ม้วนหัว อยากลงมา ขึ้นไปแล้วโค้ง แล้วก็เอาลงมาค่ะ แล้วลาก ลากขึ้นบน นะคะ เด็กๆคะ เริ่มนับใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สาม น้องก็เขียนเลยค่ะ ม้วนหัว อยากค่ะ โค้ง ลากลงมา ลากไปข้างๆ แล้วก็ลากขึ้นบน ขอขวดนะคะ เด็กๆเขียนไปจนครบห้าตัวนะคะ เด็กๆคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปเด็กก็นับเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง เจอบรรทัดที่สาม น้องก็เริ่มเขียนเลยค่ะ ขอ เอาลงมา ลากขึ้นบน ขอก็นับหนึ่ง สอง ช่องเหมือนเดิม เขียนตรงกันกับข้างบน หัวหยักโค้งนิดนึง แล้วลงมา ลากขึ้นบน นะคะ เด็กๆ เด็กก็เขียนต่อไปนะคะ ให้ครบห้าตัวนะคะ ต่อไปก็เขียนลงมาสามบรรทัดนะคะ เด็กๆคะ ต่อไปเราเริ่มเขียนตัวซอโซ่กันค่ะ ซอโซ่เขียนเหมือนกับขอขวดเลย แต่มีหางด้วยนะคะ เด็กๆคะ นับหนึ่งช่องสองช่อง ช่องที่สามน้องก็เขียนเลยค่ะ หัวหยักเหมือนขอขวดเลยค่ะ เด็กๆคะ ลงมาเอาขึ้นไปแล้วโค้งเอาลงมา ลากไปนะคะ แล้วอยากเข้าในนิดนึงแล้วก็พาหางออกมานะคะ เด็กๆ อีกตัวหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง ช่องที่สามน้องก็เขียนเลยค่ะ อยากเข้าในนิดนึงแล้วก็พาหางออกไปนะคะ เด็กๆ เขียนได้ครบห้าตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่นับลงมาบรรทัดนะบรรทัดลงมาอีก หนึ่ง สอง บรรทัดที่สาม น้องก็เขียนเลยค่ะ แต่คุณครูจะจุดให้น้องแล้วนะคะ น้องฝึกนับด้วย แล้วก็แต่คุณครูจะจุดไปให้ในแบบฝึกคุณครูจุดไปให้แล้วนะคะ เด็กๆ หัวหยักแล้วก็มีหางนะคะ เด็กก็เขียนเหมือนกันทั้งหมด ห้าตัว สามบรรทัดตัวซอโซ่เหมือนกันนะคะเด็กๆคะอ่าวันนี้นะคะวิธีการเขียนคุณครูก็ฝาก จะฝากแนบไฟล์ไปในไลน์เหมือนเดิมนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ทบทวนอ่านตัวกอถึงตัวงอ แล้วก็ฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระ วันนี้เราเรียนภาษาอากันใช่ไหมคะ ปออาปากับกออากา แล้วก็ฝึกเขียน เด็กอย่าลืมทบทวนแล้วก็ส่งรูปไปให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ สถานการณ์นี้เด็กๆนะคะ ต้องอย่าลืมปิดแมสออกเวลาออกจากบ้านเด็กอย่าลืมปิดแมสแล้วก็อยู่บ้านก็ไปเลยไปไหนๆเด็กอย่าลืมเจลนะคะ ไปล้างมือล้างมือให้อยู่บ่อยๆนะคะ ร่างกายจะได้ ปลอดปราศจากโรคนะคะ ลูกนะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนค่ะเด็กๆค่ะบ๊ายบายค่ะ